พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์อากาศล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ระหว่างเวลา สิบสอง นาฬิกาของวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ จนไปถึงเวลา สิบสอง นาฬิกาของวันที่ สิบห้า เมษายนค่ะ ก็คือจากเที่ยงวันนี้ไปจนถึงเที่ยงพรุ่งนี้นะคะ วันนี้แอดมินมาเวลาแปลกนะคะ ปกติเราจะดูกันที่ช่วงเวลา หกโมงนะคะ หกโมงเช้าเป็นต้นไป ส่วนวันนี้ก็จะเป็นของที่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณภาคเหนือและภาคกลาง มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ในภาคเหนือ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย สำหรับภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักกับลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยา เมื่อเวลา สิบ นาฬิกาของวันที่ สิบสี่ เมษายน บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง จากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยยังคงมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ ภาคเหนือตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันลดลง ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังคงน้อยค่ะ ต่อไปไปดูพยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคกันบ้างค่ะ โดยเนื้อหาที่แอดมินจะอ่านนะคะ จะเป็นของช่วงเวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะคะ แต่ส่วนภาพสไลด์จะยังคงเป็นของช่วงเวลา ห้า นาฬิกานะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันที่รายชื่อจังหวัดแล้วก็อุณหภูมิเล็กน้อยค่ะ เริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะ มีอากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามส สิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีอากาศร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ และสุดท้ายนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ นี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ ของวันที่ สิบสี่ เมษายน โดยเป็นการพยากรณ์ของช่วงเวลา สิบสอง นาฬิกานะคะ หรือว่าเวลาเที่ยงของวันที่ สิบสี่ เมษายน ไปจนถึงเวลา สิบสอง นาฬิกาของวันที่ สิบห้า เมษายน ออกประกาศเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ของประกาศเตือนพายุฤดูร้อน จากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วค่ะ เมื่อวานหลายจังหวัดในภาคเหนือที่ไม่เคยได้รับฝนนะคะ ก็ได้รับฝนกันไปบ้างแล้วนะคะ แต่ก็มีหลายจังหวัดนะคะที่ก็มีคอมเมนต์บ่นเข้ามาว่าก็ยังไม่ได้รับฝนอยู่ดีนะคะ ยังไงแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และในส่วนพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าจากกรมอุตุนะคะ กรมอุตุได้แจ้งคาดหมายช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ เมษายนนี้ ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป แล้วก็มีอากาศร้อนจัดเป็นบางพื้นที่ค่ะ แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งนะคะ ในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้มีฝนลดลงค่ะ ข้อควรระวังก็คือในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ เมษายนนี้นะคะ ก็ให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศร้อนจัดไปด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดมินขอสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ วันสงกรานต์ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็อันตรายทั้งปวงนะคะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ